เพื่อนที่รักวันนี้เราจะเล่าเรื่องหนึ่งให้คุณฟัง ซึ่งเมื่อคุณได้ฟังแล้วคุณจะรู้สึกมีความสุข เพื่อนเพื่อนเด็กหนุ่มยากจนคนหนึ่งได้แต่งงานกับหญิงร่ำรวยวัยเจ็ดสิบปี แต่หลังจากผ่านไปเจ็ดวันเมื่อเขาจะเข้าหอ เขาก็ไปหาภรรยาวัยเจ็ดสิบปีของเขา แล้วเขาก็ตกใจเมื่อเห็นผู้หญิงคนนั้น เพราะท่าทางของหญิงชรานั้น ช่างไม่ธรรมดาเลย ความคล่องแคล่วและรูปร่างที่แม้อายุสิบแปดปีก็อาจไม่มี เธอมีสิ่งนั้นอยู่ในตัวแต่สิ่งที่การันทำกับเธอไม่มีใครคาดคิดได้เลย เพื่อนเพื่อนการันเป็นเด็กหนุ่มที่ ภาระหน้าที่ในครอบครัวเพิ่มขึ้นทุกวัน หลังจากพ่อเสียไปภาระและความรับผิดชอบทั้งหมดก็ถาโถมลงบนบ่าของการันในทันที แม่ชราของเขาชื่อเรขากำลังต่อสู้กับโรคร้ายที่รักษาไม่หาย เขาใช้เงินทั้งหมดไปกับการรักษาแม่ จนเงินเก็บที่มีหมดสิ้นไป มณีชาน้องสาววัยสิบเจ็ดปียังเรียนอยู่ที่โรงเรียน ค่าเรียนค่าหนังสือและค่าใช้จ่ายอื่นๆเป็นภาระหนัก การันอายุเพียงยี่สิบปี แต่ปัญหาชีวิตทำให้เขากลายเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเกินวัยไปมาก เขาเรียนและทำงานเล็กๆน้อยๆทั้งกลางวันกลางคืน เพื่อให้บ้านพออยู่รอดไปได้ ความกังวลที่มีอยู่ตลอดเวลาทำให้ร่างกายเขาผอมแห้งและมีรอยคล้ำใต้ตาชัดเจน ซึ่งบอกได้ว่าเขาแตกสลายจากภายในมากเพียงใด ความสุขความฝันและเสรีภาพของเขาถูกพรากไปก่อนวัยอันควร ทุกวันเขามักได้รับการทวงหนี้และคำขู่ วันหนึ่งเขาไปที่ร้านน้ำชาที่ขายชาในราคาถูก การันคิดว่าจะดื่มชาแล้วค่อยกลับ เขาล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าหยิบเงินออกมาแล้วนับ ขณะนับเงินเขาก็เหลือบไปเห็น ผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างหน้าและจ้องมองเขาอย่างตั้งใจ เธอมองด้วยสายตาราวกับจะพูดอะไรบางอย่างเธอชื่อบาบิตากาปู บาบิตากาปูเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการธุรกิจ ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านการค้า ชื่อของเธอกับงานของเธอเหมือนกัน เธอสวมสารีราคาแพงและเครื่องประดับหรูหรา บาบิตากาปูพูดกับการันว่า คุณคือการันเมตาใช่ไหม การันมองเธอด้วยความประหลาดใจแล้วพยักหน้า พร้อมพูดว่า ใช่ผมคือการันเมตา น้ำเสียงของเขาฟังดูราวกับว่าเขาเหนื่อยล้ามาก บาบิตากาปูจ้องมองเขาอย่างพิจารณา แล้วพูดเบาๆว่า ฉันรู้ว่าในตอนนี้ ในชีวิตของคุณกำลังเกิดอะไรขึ้นและฉันเองก็รู้สึกเป็นทุกข์มากเช่นกัน การันพูดด้วยความประหลาดใจว่า ผมไม่เข้าใจเลย เธอตอบว่า หมายความว่าคุณกำลังกังวลเรื่องอาการป่วยของแม่คุณ เรื่องการเรียนของน้องสาวและเรื่องหนี้สินทั้งหมด แม้จะทำงานหนักแค่ไหนแต่ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เมื่อได้ยินเช่นนั้นหัวใจของการันก็เต้นแรงขึ้นเพราะคิดว่าผู้หญิงแปลกหน้าคนนี้รู้เรื่องชีวิตของเขามากมายได้อย่างไร เขาถามด้วยความลังเลว่า คุณเป็นใคร แล้วคุณรู้เรื่องของผมมากขนาดนี้ได้อย่างไร บาบิตายิ้มแล้วพูดว่า ถ้าคุณอยากให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปคุณก็แต่งงานกับฉันสิ เมื่อได้ยินเช่นนั้นขนของการันก็ลุกสู้ การันพูดว่า คุณพูดอะไรแบบนี้ได้ยังไง บาบิตาพูดซ้ำอย่างชัดเจนว่า ฉันอยากแต่งงานกับคุณ ทำไมหญิงชราวัยเจ็ดสิบปีถึงอยากแต่งงานกับชายหนุ่มวัยยี่สิบปี การันพูดว่า นี่มันเรื่องตลกอะไร บาบิตาพูดว่า ไม่ใช่เรื่องตลก แต่เป็นข้อเสนอสำหรับคุณ ถ้าคุณรับข้อเสนอนี้ฉันจะรักษาแม่ของคุณ จะส่งน้องสาวคุณเรียนต่อและจะชำระหนี้ของคุณทั้งหมด ทุกอย่างนี้ฉันจะรับผิดชอบเอง ฉันจะทำให้คุณเป็นอิสระจากทุกปัญหา ชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างมาก ในหัวของการันมีคำถามมากมายเกิดขึ้น เขาถอนหายใจลึกๆแล้วถามว่า แล้วผมต้องทำอะไรตอบแทน บาบิตาคาปูตอบทันทีว่า ตอบแทนก็คือ คุณต้องแต่งงานกับฉัน และจะมีการทำเป็นลายลักษณ์อักษร หลังแต่งงานเสรีภาพของคุณจะไม่ถูกจำกัด คุณสามารถใช้ชีวิตตามแบบของคุณเองได้แต่คุณต้องยอมรับเงื่อนไขบางข้อของฉัน ของบาบิตาคาปู สิ่งที่เธอพูดฟังดูง่ายแต่การทำตามนั้นยากมาก หลังจากฟังเขาก็เดินออกไปจากตรงนั้น บาบิตาคาปูก็ขึ้นรถหรูของเธอแล้วขับออกไป หลายวันผ่านไปเขาก็ต้องจำใจ เพราะสภาพของครอบครัว และเจ้าหนี้ก็ทำให้เขาใช้ชีวิตอย่างลำบากทั้งกลางวันและกลางคืน เขาจึงคิดว่าถ้าผมยอมรับข้อเสนอของหญิงร่ำรวยคนนั้น แม่ของผมอาจจะรอดชีวิต และชีวิตของน้องสาวผมก็จะดีขึ้นได้ ด้วยความจนตรอกเขาจึงไปหาบาบิตา และยอมรับเงื่อนไขทั้งหมดก่อนจะแต่งงานกับเธอ ท่ามกลางพยานไม่กี่คนพวกเขาก็ลงนามในเอกสารสำคัญ และจัดงานแต่งอย่างเรียบง่าย นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ก้าวเข้าไปในคฤหาสน์ หัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความประหม่า การันไม่อยากเชื่อเลยว่า เขาได้แต่งงานกับผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ตอนนี้คฤหาสน์นี้ดูราวกับเป็นวังของกษัตริย์ เมื่อเขามองไปรอบๆคฤหาสน์ดวงตาของเขาก็เบิกกว้าง เฟอร์นิเจอร์หรูเพดานสูงพื้นหินอ่อนเงาวับ ผนังประดับด้วยของตกแต่งราคาแพง คฤหาสน์หรูเท่าไรบรรยากาศก็มีชีวิตชีวาเท่านั้น การันเข้าใจได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา บรรดาคนรับใช้ต่างรอคอยคำสั่งจากบาบิตาเสมอ แม้แต่คนรับใช้ที่ทำงานมาหลายปีก็ก้มหน้าต่อหน้าเธอ มีสาวสวยมากมายทำงานอยู่ในคฤหาสน์นี้ แต่ถ้าการันถามอะไรพวกเธอก็ตอบสั้นๆแล้วเงียบไป กลัวว่านายท่านคนใหม่จะไม่พอใจ บรรยากาศในคฤหาสน์ดูเหมือนเต็มไปด้วยความสุขมาตลอดหลายปี ในความมืดของยามค่ำคืนเหมือนว่าทุกคนกำลังรอคอยคำสั่งจากการันอยู่ตลอดเวลา แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็รู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก แต่พอหันกลับไปก็มองไม่เห็นอะไรนอกจากความเงียบ วันเวลาผ่านไป ทีละน้อยการันก็เริ่มรู้ความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคฤหาสน์นี้ บนชั้นสองของคฤหาสน์มีประตูบานหนึ่ง เป็นประตูขนาดใหญ่และหนักซึ่งปิดอยู่เสมอ บนประตูมีแม่กุญแจแข็งแรงอันใหญ่ติดอยู่ ประตูบานนั้นถูกเฝ้าอย่างเข้มงวด การันเริ่มสงสัยว่าข้างหลังประตูมีอะไร ความลับนั้นคืออะไร แม้ว่าจะติดกุญแจขนาดใหญ่และหนักขนาดนั้นแต่ก็ยังมีการเฝ้าระวังอยู่ ในหัวของการันมีคำถามมากมายเกิดขึ้น เขาเริ่มสงสัยว่าท่ามกลางคฤหาสน์ที่สว่างไสวนี้ ในห้องมืดแห่งนี้มีอะไรอยู่กันแน่ ความสัมพันธ์ของการันกับบาบิตาแม้เริ่มต้นด้วยความรัก แต่จนถึงตอนนี้การันก็ยังไม่ได้นอนกับเธอในห้องของเธอ บาบิตาต้องการให้การันมานอนกับเธอในห้องของเธอ แต่เธอก็อยากให้เขามาด้วยความสมัครใจ ไม่ใช่เพราะถูกบังคับ ทั้งคู่ไม่มีความผูกพันต่อกัน บาบิตารักการันมากแต่การันกลับไม่อยากแม้แต่จะมองหน้าเธอ บาบิตาคาปูมักจะยุ่งอยู่กับงานของเธอ เมื่อทั้งคู่คุยกันก็มักจะจบลงอย่างรวดเร็ว บาบิตามักจะถามสารทุกข์สุขดิบของเขา แต่การันจะพูดเฉพาะเวลามีเรื่องสำคัญเท่านั้น ถ้าไม่ก็เงียบ บาบิตาจะนั่งกินข้าวกับการันที่โต๊ะเดียวกันทุกวัน ทั้งคู่ไม่เคยพูดอะไรกันเกี่ยวกับเรื่องอื่น และไม่เคยพยายามที่จะรู้จักครอบครัวของอีกฝ่าย ดูราวกับว่าทั้งคู่มีโลกของตัวเองที่แยกจากกัน ครั้งหนึ่งในตอนกลางคืน ในคฤหาสน์เงียบสงัด การันหันไปทางห้องของเขาแต่แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็น อีกฝั่งของคฤหาสน์ที่ซึ่งเขามองเห็นแสงสว่าง เมื่อเห็นเช่นนั้นเขาก็หยุดยืนอยู่ตรงนั้น เขาเห็นว่าแสงนั้นมาจากห้องของบาบิตาที่เธอพักอยู่ ห้องนี้อยู่ตรงกลางคฤหาสน์พอดี นอกจากบาบิตาแล้วไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าไป บาบิตาอยากเชิญการันไปที่ห้องของเธอใจจะขาด แต่การันไม่เคยพยายามที่จะเข้าไปในห้องนั้นเลย เขามักจะห้ามตัวเองไว้เสมอ แต่ยังมีอีกห้องหนึ่ง ซึ่งมีกุญแจแข็งแรงล็อกไว้ ทุกครั้งที่เขาพยายามเข้าไปมักจะมีคนมาห้าม แล้วบอกว่าคุณผู้ชายห้ามเข้าไปในห้องนั้นนะครับ การันถามด้วยความสงสัยว่าทำไมล่ะ แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบกลับมา คืนหนึ่งเขาเดินไปทางห้องนั้นอย่างช้าๆ เขาไปหยุดอยู่ที่หน้าประตูแล้ว เอาหูแนบ ได้ยินเสียงบาบิตากำลังคุยกับใครบางคน และน้ำเสียงที่เธอใช้พูดคุยนั้นทำให้หัวใจของการันเต้นแรงขึ้นทันที เขาไม่อาจเข้าใจได้ว่าความลับอะไร ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของบาบิตา แต่ตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่า มีหลายเรื่องที่ถูกปกปิดจากเขา ในหัวเขามีคำถามว่าทำไมกันนะ ที่บาบิตาถึงต้องปกปิดเรื่องนี้จากทุกคน ทำไมเธอไม่ให้ใครเข้าไปในห้องนี้เลย เขายืนเงียบอยู่หน้าประตู พยายามควบคุมจังหวะหัวใจของตัวเอง ในใจเขาเริ่มมีความคิดประหลาดๆว่าการแต่งงานที่เขาคิดว่าเป็นเพียงข้อตกลง อาจมีแผนการใหญ่หรือความลับบางอย่างซ่อนอยู่เบื้องหลัง เขาตัดสินใจว่าจะต้องเปิดโปงทุกความลับของคฤหาสน์นี้ คิดเช่นนั้นแล้วการันก็เดินกลับไปที่ห้องของตน เขาตั้งใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คืนนี้เขาจะต้องเข้าไปในห้องนั้นให้ได้เพื่อดูความจริง ความสงสัยของเขากลายเป็นความหลงใหล เขาเริ่มคิดหาวิธีว่าจะเข้าไปในห้องนั้นได้อย่างไร บาบิตามักมองเขาอยู่ตลอดและยิ้มให้ เธอเป็นหญิงชราวัยเจ็ดสิบปีจริงอยู่ แต่ทุกวันเธอก็มีความคาดหวังใหม่ๆ จากการันเสมอ ตอนนี้เขาเริ่มคิดว่าควรจะคุยกับเธอ เพราะเธออาจเป็นคนเดียวที่บอกความลับของห้องนี้ได้ ในความเงียบและความมืดของคฤหาสน์มีเพียงเสียงเข็มนาฬิกาเดินดัง ติ๊กติ๊ก เท่านั้น ในช่วงยามดึกการันก็ตัดสินใจว่าจะเข้าไปในห้องนั้นให้ได้ เขาไปหาสาวใช้คนสนิทของบาบิตาที่อายุ สิบเก้า ปี เป็นหญิงสาวสวยมากชื่อมีรา การันได้คุยกับมีราและขอร้องเธอว่า ผมอยากเจอภรรยาของผมคือบาบิตา มีราไปขออนุญาตจากบาบิตา นอกจากมีราแล้วไม่มีใครเข้าไปหาบาบิตาได้ ทันทีที่มีราได้บอกความต้องการของการันกับบาบิตา บาบิตาดีใจยกมือจูบมือของมีราแล้วบอกให้รีบพาเขามา มีราอนุญาตให้การันเข้าไปได้ การันเป็นชายหนุ่มอายุ ยี่สิบสอง ปีรูปร่างแข็งแรงและหล่อเหลา เขาเดินไปกดกริ่งหน้าห้องของบาบิตา บาบิตาเปิดประตูและต้อนรับเขาอย่างอบอุ่น การันคิดในใจว่าถ้ายังไม่ทำให้เธอพอใจ ยังไม่ทำให้เธอเป็นของผมแล้วจะรู้ความลับได้อย่างไร ห้องนั้นอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของดอกกุหลาบ บาบิตายืนอยู่ บนใบหน้ามีแสงเปล่งประกายในดวงตาเต็มไปด้วยความรัก เมื่อการันก้าวเข้ามาในห้องหัวใจของเขาก็เต้นแรงขึ้น การันพูดออกมาอย่างประหลาดใจว่า บาบิตาจี คุณดูเหมือนอายุแค่สิบแปดปีเลย นี่เป็นไปได้ยังไง บาบิตายิ้ม บนใบหน้าของเธอมีประกายสว่างไสว เธอค่อยๆเดินเข้ามาใกล้การันแล้วพูดว่า ความรักไม่มีอายุหรอกค่ะการันจี และเมื่อได้รักแท้จิตวิญญาณก็จะกลับมาอ่อนเยาว์อีกครั้ง ฉันไม่ได้ทำให้เธอเป็นแค่ทายาทสมบัติทรัพย์สินและคฤหาสน์ของฉันเท่านั้น แต่ยังเป็นเจ้าของหัวใจของฉันด้วย ห้องทั้งห้องอบอวลไปด้วยไออุ่นแห่งความรัก การันนั่งอยู่ใกล้เตียงและบาบิตา ก็มานั่งลงข้างๆเขาอย่างช้าๆ ทั้งคู่เงียบแต่ความเงียบนั้นไม่อึดอัดกลับหวานซึ้ง บาบิตาพูดว่าไม่เคยคิดเลยว่าในวัยนี้ของชีวิตฉัน จะมีใครมองตาฉันแบบที่เธอกำลังมอง การันก็พูดขึ้นเบาๆ ไม่เคยคิดเลยว่าดวงตาของคุณจะลึกซึ้งขนาดนี้ จนผมลืมคำถามทั้งหมดของตัวเองไป บาบิตาจีวันนี้ผมเป็นของคุณของคุณคนเดียว ในตาของบาบิตามีน้ำตาเล็กน้อย และบนริมฝีปากเต็มไปด้วยความรัก เธอบอกว่าฉันสูญเสียมามาก วัยสาวของฉันหมดไปกับการรอคอยความรักนี้ รวมถึงความสัมพันธ์ต่างๆ แต่หัวใจก็ยังเต้นอยู่ การันจับมือเธอไว้ ความอบอุ่นระหว่างฝ่ามือของทั้งคู่ได้จุดประกายการเริ่มต้นใหม่ การันพูดว่าบาบิตาจีผมขอโทษ ผมรู้ว่าผมไม่เคยเข้าใกล้คุณมาก่อน แต่วันนี้เมื่อผมอยู่ต่อหน้าคุณทุกอย่างดูจริงแท้ คุณดูดีมาก บาบิตาค่อยๆเอนหัวลงบนไหล่เขาแล้วพูดว่า เมื่อผู้หญิงได้รับการยอมรับจากผู้ชายของเธอ เธอจะไม่วัดค่าตัวเองจากอายุแต่จากช่วงเวลานั้น อยู่กับฉันในช่วงเวลานี้เธอการันแล้ว ฉันจะมอบความรักให้เธอ ที่ไม่มีใครเคยให้มาก่อน การันมองตาเธอแล้วจูบที่หน้าผาก พร้อมถอนหายใจยาวแล้วพูดว่าวันนี้ผมเป็นของคุณ โดยไม่มีเงื่อนไข ไม่มีคำถาม ข้างนอกฝนเริ่มตก กลิ่นกุหลาบลอยปะปนมากับลม ค่ำคืนนี้ดำเนินไปแต่ในห้องราวกับเวลาหยุดนิ่ง แสงจากโคมไฟสลัวสลัวไหวระริกเบาๆ แต่ในสายตาของการันและบาบิตา เต็มไปด้วยความลึกซึ้งของความเชื่อใจและความรัก การันเอามือของบาบิตาวางบนหน้าอกตัวเอง แล้วพูดว่าฟังนะการเต้นนี้เป็นของคุณแล้ว ตราบใดที่มันยังเต้นอยู่ผมจะเป็นของคุณ ในตาของบาบิตามีประกายสว่าง ซึ่งไม่ใช่วัยสาว แต่เป็นแสงแห่งรักแท้ เธอเข้ามาใกล้ เอนหน้าผากลงบนอกเขาแล้วพูดว่า ฉันเคยหายใจเต็มปอดแค่สองครั้งในชีวิต ครั้งแรกเมื่อเธอเรียกฉันว่าภรรยาและตอนนี้เมื่อเธอเรียกฉันว่าเป็นของเธอ การันลูบเส้นผมของเธออย่างแผ่วเบา ราวกับมอบคำสาบานแห่งรักในทุกเส้นผมที่ไหลลงมา ริมฝีปากของบาบิตาสั่นแต่พูดเพียงประโยคเดียว วันนี้ความปรารถนาของฉันเป็นจริงแล้ว วันนี้เธอได้เติมเต็มทุกมุมว่างในหัวใจฉัน การันยิ้ม ในตาของเขามีความไร้เดียงสาแบบที่มีได้แค่ในรักครั้งแรก เขาเข้าใกล้บาบิตามากจนแม้แต่ลมหายใจก็ไม่แยกจากกัน จากนั้นการันก็พึมพำว่าตอนนี้ ทุกวันในชีวิตของผมมีความหมายเพราะคุณ ผมเคยขาดคุณไปอย่างสิ้นเชิง และวันนี้ผมเพิ่งเข้าใจ คืนนั้นพวกเขาไม่ได้ให้คำสัญญาใดๆ ไม่ได้สาบานใดๆ เพราะแววตาที่เงียบงันของพวกเขาได้พูดทุกอย่างแล้ว ห้องนี้ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่อีกต่อไป แต่มันได้กลายเป็นเรื่องราวแห่งความรักของพวกเขา ข้างนอกสายลมพัดพาความหวานแปลกๆเข้ามา การันคิดว่าเขาแค่เข้ามาเพื่อหาความลับ แต่กลับตกหลุมรักโดยไม่รู้ตัวและความรักนี้ก็ไม่ใช่เพียงข้างเดียว บาบิตาก็รู้สึกเช่นกัน เธอเข้ามาใกล้และวางนิ้วบนริมฝีปากเขา อย่าพูดอะไรเลยแค่รับรู้มัน ดวงตาของการันเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ราวกับว่าผู้หญิงตรงหน้านี้ไม่ใช่วัยเจ็ดสิบแต่เป็นหญิงสาวนักกีฬาวัยสิบแปด ทุกท่วงท่ามีแต่พลัง และทุกสัมผัสเต็มไปด้วยความปรารถนา ราวกับว่าเธอหิวโหยมานานหลายปี บาบิตาโอบกอดการันไว้ในอ้อมแขนไม่ใช่อย่างอ่อนโยนแต่เต็มแรง คืนนี้เป็นของฉันและเธอก็เป็นของฉันเช่นกัน การันไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย เพราะเธอได้จมดิ่งลงในความรักไปแล้ว บาบิตาได้ปลดปล่อยคลื่นแห่งความรักออกมาเอง และการันก็ปล่อยตัวไหลไปตามกระแสนั้น คืนนั้นกลายเป็นคืนที่มีชีวิตชีวามากที่สุดของคฤหาสน์ ไม่ใช่คืนเข้าหอ แต่เป็นตำนานแห่งรักที่ร้อนแรงราวพายุ พอรุ่งเช้าบรรดาสาวใช้ก็เริ่มซุบซิบกัน วันนี้คุณนายเป็นตัวอย่างแห่งความสาวอีกครั้ง และคุณผู้ชายก็กลายเป็นทาสรักไปแล้ว เขายังคงคิดตลอดเวลาว่าในห้องนั้นมีอะไรอยู่กันแน่ มีความลับลึกซึ้งอะไรที่ถูกซ่อนเอาไว้ เมื่อการันไปถึงเขาเห็นว่าประตูเปิดแง้มอยู่ครึ่งหนึ่งในวันนี้ เมื่อเห็นเช่นนั้นหัวใจเขาก็เต้นแรงขึ้น การันรวบรวมความกล้า เปิดประตูและก้าวเข้าไปในห้อง ในห้องมีแสงสว่างสลัวๆ ข้าวของในห้องดูเก่ามาก อีกด้านของห้องมีตู้ไม้ขนาดใหญ่มาก ภายในมีแฟ้มเอกสารหลายเล่มทำให้เขารู้สึกประหลาดใจ ในตอนนั้นเองสายตาของเขาก็ไปสะดุดกับโต๊ะที่อยู่ข้างๆ เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ สายตาเขาไปหยุดที่ซองจดหมายหนาใบหนึ่งขอบเริ่มเหลืองแล้ว เหมือนกับว่ามันถูกหยิบจับหลายครั้ง เขาหยิบซองขึ้นมาแล้วเปิดออก ข้างในมีรูปถ่ายหนึ่งในนั้นพ่อของการัน สุเรศเมตายืนอยู่กับบบิตา บนใบหน้าของสุเรศเมตามีรอยยิ้มบางๆ หัวของการันรู้สึกหมุนไปหมด ทันใดนั้นเองเขาได้ยินเสียงจากข้างหลังว่า ในที่สุดเธอก็เห็นทุกอย่างแล้วสินะ ได้ยินเสียงนั้นการันก็ยืนนิ่งไป เขาหันกลับไปมองเห็นบบิตายืนอยู่ บบิตายืนมองอย่างเงียบๆ ในดวงตาเธอไม่มีทั้งความกลัวและความตกใจ เพราะเธอรู้ดีว่าสักวันหนึ่ง ช่วงเวลานี้จะต้องมาถึง การันรีบซ่อนรูปไว้ด้านหลังด้วยมือที่สั่น สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที เขาพยายามตั้งสติแล้วพูดว่า ว่าการแต่งงานนี้ไม่ใช่ข้อตกลงแต่เป็นการล้างแค้น บาบิตายิ้มแล้วพูดว่า เธอฉลาดมากนะการัน ฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะรู้ความจริงได้เร็วขนาดนี้ การันพูดด้วยความโกรธจัดว่า เธอหลอกใช้ฉันและฉวยโอกาสจากความลำบากของฉัน เพื่อแก้แค้นพ่อของฉันเธอถึงได้ใช้ฉันเป็นเครื่องมือ ในดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด บาบิตาบอกกับการันว่า ในเมื่อเธอรู้ทุกอย่างแล้ว ก็ฟังนะการันฉันเคยรักพ่อของเธอ เขาเป็นรักแรกและรักสุดท้ายของฉัน ตอนฉันอายุ ยี่สิบห้า ปี สามีของฉันก็จากโลกนี้ไป ฉันยังสาวยังเดียวดายและพ่อของเธอก็ให้กำลังใจฉัน แต่ฉันทำผิดพลาด ฉันคิดว่านั่นคือความรักแต่ตลอดมา เขากลับใช้ฉันเหมือนเพียงเศษกระดาษ ตาของการันเบิกกว้างด้วยความตกใจ บาบิตาพูดด้วยน้ำเสียงข่มขืนว่า เมื่อฉันพูดเรื่องแต่งงานเขาก็หันหลังให้ วันนั้นฉันสาบานเลยว่าถ้าไม่ใช่ตัวเขาก็ต้องเป็นสายเลือดของเขา ฉันเห็นเธอตั้งแต่ยังเด็กและก็ตัดสินใจแล้ว บาบิตาพูดกับการันด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ใช่การันฉันแต่งงานกับเธอเพื่อการล้างแค้นเท่านั้น ไฟแค้นที่พ่อของเธอทำกับฉัน ฉันเก็บไว้ในใจมาหลายปี และเมื่อเธอมาปรากฏตัวฉันก็ตัดสินใจโยนเธอลงในไฟนั้น ฉันทำให้เธอเซ็นสัญญาเพื่อให้เธอไม่มีวันทิ้งฉันไปได้ เพื่อให้เธอได้เจ็บปวดเหมือนที่ฉันเคยเจ็บมา เธอหยุดไปครู่หนึ่งแล้วค่อยๆยิ้มและพูดว่า แต่การันเธอไม่ได้หักหลังฉัน เพราะแบบนั้นฉันถึงมอบทุกสิ่งให้เธอ เธอทำในสิ่งที่พ่อของเธอไม่เคยทำได้ เธอให้เกียรติฉันเข้าใจหัวใจฉัน และต่อหน้าความเป็นคนของเธอไฟแค้นของฉันก็พ่ายแพ้ ฉันของเธอ ฉันละลายในความรักของเธอการันตอนนี้ฉันเป็นทาสของเธอ และรักเธอจากหัวใจแล้ว น้ำตาเอ่อขึ้นในดวงตาของเธอ โปรดให้อภัยฉันการัน การันยังโกรธแต่ก็จำใจ น้ำตาไหลจากตาของบาบิตา ใบหน้าของเธอเปียกชุ่มไปด้วยความอับอายเสียใจและรัก การันเงียบไปชั่วขณะ ในดวงตาของเขาความโกรธต่อบาบิตากลายเป็นความรักอ่อนโยน การันพูดด้วยเสียงสั่นว่า เธอเคยคิดจะกักขังฉันไว้ แต่กลับติดอยู่ในคุกแห่งรักของฉันเสียเอง บาบิตาทั้งไฟแค้นและความเกลียดของเธอพ่ายแพ้หมดแล้ว แต่วันนี้ในดวงตาของเธอมีเพียงความรัก การันก้าวเข้าไปใกล้ จับข้อมือที่สั่นของบาบิตาแล้วดึงเข้ามากอด การันกระซิบว่าฉันให้อภัยเธอ เพราะหัวใจของเธอบริสุทธิ์แล้วและฉันก็ได้มันมา บาบิตาสะอื้น เธอกอดการันแล้วพูดเพียงว่า แม้ความตายจะมาถึงฉันก็ไม่เสียใจแล้ว ฉันได้รับความรักจากเธอการันฉันได้เธอแล้ว เขาเริ่มใช้ชีวิตในคฤหาสน์ราวกับเป็นกษัตริย์ วันหนึ่งบาบิตาล้มป่วยหนัก และภายในไม่กี่สัปดาห์เธอก็จากไปตลอดกาล ในงานศพของเธอการันพูดเพียงว่า ฉันให้อภัยเธอ เธอก็ให้อภัยฉันด้วยนะ บาบิตาแต่นี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่อง มีราสาวใช้วัยสิบเก้าปีของบาบิตา ที่คอยรับใช้การันอย่างเงียบๆและอยู่เคียงข้างเขาทุกช่วงเวลา ตอนนี้เริ่มเข้ามาใกล้เขามากขึ้น ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่อยๆออกจากเงามืดและสู่แสงสว่าง การันแต่งงานกับมีราและตอนนี้คฤหาสน์ก็เป็นของเขาแต่ไม่ใช่เพียงลำพัง แม่และน้องสาวของเขาได้อยู่ในวังแห่งนี้ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยเสียงสะท้อนของรักที่ไม่สมบูรณ์ของบาบิตา ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยรอยยิ้มของมีราและชีวิตที่สงบสุขของการัน เพื่อนๆนี่คือเรื่องราวของวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องและกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะ ขอบคุณ